ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา แป๊บหนึ่งนะคะ นั่งนิ่งๆไว้ลูกนั่งนิ่งๆไว้ เราจะเก็บภาพพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆนั่งให้เรียบร้อย เก่งมากต้องเสียงดัง ดังนภาอากาศ อันบางเบา ยกมือขึ้นสูงๆดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เอาพร้อม ยกมือสูงสูง เสียงมา สวยมาก ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา จะจบแล้วเที่ยวสุดท้ายขอเสียงดังๆเลยลูก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ตอนนี้เด็กๆเก่งและทุกคนมาร่วมกิจกรรมน่ารักมาก เดี๋ยวก่อนที่ห้อง นั่งลงไม่คุยค่ะ ห้องไหนคุยอด อด